นี่ค่ะ หลังจากช่วยคุณยาย ช่วยคุณยายเอ่อรดน้ำผักเสร็จ มาช่วยคุณปาปีต่อ หนุ่มน้อย สีสันบ้านสวน สุดยอดเก่งมากนี่ค่ะ ช่วยกันสองคน โอ้ยมันไม่ยอมหยุดดูความซน คุณปาปีปล่อยให้ดูดเอา ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับสองหนุ่มสองมุม สองมุมสองมุมทำอะไรอยู่ครับ Hello มนามู What are you doing?
I teach.
อ๋อที่สอนโนเอล เอาเป็นคุณครูสอนโนเอล อ่าโอเค อ๋อ สอนหลานให้ดูดฝุ่น นั่น โหนี่ของเล่นพเนินเทินทึก นี่ค่ะบริเวณบ้านสวน กว้างขวางค่ะ โอ้โห เอาดูดไป โอ้โห สนได้เรื่อง สนได้เรื่องค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ โอเค นี่ค่ะ โอ้โห โต๊ะทานข้าวค่ะ อืมพาหลานดูดฝุ่น โอเค ขยันจริงๆ นี่แหละค่ะ บริเวณบ้านเรา บ้านหลังน้อยค่ะ บริเวณกว้างขวาง นี่ค่ะ เออเออสายหลุดดาริ่งสายมันน้ำมู electric สายไฟ สายมันสั้นแล้วเหรอเอล โอเค ปล่อยให้เขา ละเลงกันสองคนไป คุณยายก็ไปรดน้ำต้นไม้ต่อ อ๋อตรงบันไดเขา ดูดกันแล้วเหรอ ดูดแล้ว โอ้ธงชาติเบลเยียม เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไปรดน้ำต่อนะคะ ปล่อยเขาสองคนตาหลานไป นี่ค่ะวันนี้ดวงอาทิตย์ แข็งแรงมากค่ะร้อน เพิ่งจะ แปดโมงมั้งคะ หรือเจ็ดโมงกว่าๆเนี่ยค่ะ แดดแรงมากเลย โอเค ต้นไม้ของเราก็สดชื่นค่ะ ตื่นเช้ามาก็นี่แหละค่ะหน้าที่เรา โอเคค่ะตรงนี้แปลงพริกก็งามค่ะ โอ้โหน้ำไหลทิ้ง ล้นแล้วโอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แก้ผ้า นี่ค่ะวันนี้เรา ให้ช่างทาง ไอ ดี Home ค่ะน้องมาช่วยทำก๊อกน้ำให้เราใหม่ค่ะ พอดีเราซื้อเครื่อง ปั๊มมาเสร็จแล้วก็ ปัญหามากมายก็คือมด ตัวเล็กนิดเดียวเนาะ สามารถทำลายแบบทำให้เราเสียความรู้สึกจริงๆเลยอาบน้ำอยู่ก็ไม่มีน้ำทำอะไรอยู่ก็น้ำก็หยุด โอเคเดี๋ยวให้น้องเขาทำให้ใหม่ นี่ค่ะช่างฝีมือจาก ไอ ดี Home นะคะ เราเป็นลูกค้า ไอ ดี Home ตั้งแต่สร้างบ้านค่ะ <laughs> ทุกอย่างซื้อที่ ไอ ดี Home แล้วเด็กคนนี้ล่ะเป็นลูกค้าที่ไหนเนี่ยเด็กคนนี้โป๊โป๊เนี่ย เอลเอลมาจากไหนเนี่ยเด็กคนนี้ชีเปลือยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้น้าไปทำงาน เฮ้ยชีเปลือยไหนแก้ผ้าด้วยโอ้โหคุณปาปี นี่ค่ะคุณสามีก็ยืนลุ้นให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ Hello <laughs> นั่นแหละสุดยอด โอ้ย easy คนเป็นนี่ง่ายมาก ทำไมต้องปีน อาเมน ว้าว โอเคเยี่ยม ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีปัญหานะคะ ในนามพระเยซูพระเจ้าช่วย น้องเก่ง เรียกน้องชายมาดูโอ้ยสิบกว่ารอบ โอเคเอลไปไหนแล้วลูก ลองดูซิโอเคโมนะมู bye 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 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะเช้าวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบ สามค่ะเอลสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
น้องทำอะไรอยู่ครับลูก
น้องน้องเรียกเด็ก ดอกอัญชัน
พูดดังๆสิเก็บอะไรนะลูก
เด็ก ดอกอัญชัน
โอ้ยเก่งจังเลยครับดอกอัญชันของบ้านสวนเยอะไหมลูก
เยอะครับ
เยอะครับไหนดูซิคุณยายให้พาดูซิโอ้โหเยอะจริงๆค่ะ นี่ค่ะเยอะจริงๆวันนี้น้อง โนเอลช่วยคุณยายเก็บดอกอัญชันค่ะ คุณยายทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วจะไปโบสถ์แต่ตอนนี้เก็บดอกอัญชันก่อนนะคะ ไหนดูซิฝีมือหนุ่มน้อย สีสันบ้านสวนทรงรักเก็บดอกอัญชันเก็บยังไงครับ อุ้ยดูหน้า อ่ะดึงอย่างนั้นเลยลูกเอาใส่ใส่ลงไป โอ้โหเก่งจริงๆเลยไหนดูซิ โอ้โห ชุดเก็บดอกอัญชันดู สุดยอดเนี่ยค่ะ โอเคอย่าเหยียบอย่าเหยียบลูกเดี๋ยวโลเดี๋ยวหก ไม่เอาไม่เหยียบครับไม่เหยียบ เอาวางดีๆโนเดี๋ยวหกครับลูก โอเค enjoy bye bye เอลจุ๊บจุ๊บก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยสวัสดีทุกคน สวัสดีครับเอาเก็บเก็บยกดีๆยกดีๆ โอเคค่ะขอตัวเก็บก่อนนะคะโอ้ก่อนอื่นพาชมนี่ก่อนค่ะแตงโมเราโตแล้วค่ะนี่โอ้โหเดี๋ยวเราได้ทานแล้วโตแล้วค่ะหนึ่งลูก สุดยอดภูมิใจมากเลย ไหนเอลมาดูแตงโมสิ
นี่
เร็วมาโชว์แตงโมสิ
นี่
นี่แตงโม
อยู่นี่
ไหนชี้สิ
นี่น่ะนี่
อ๋อแตงโมเราใช่ไหม โอ้ก๊อกก๊อกก๊อกจับดูสิ โอ้ก๊อกก๊อกก๊อกเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไปทานที่กรุงเทพกันโอเค bye bye ก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสุกก่อน
อ๋อให้มันสุกก่อนโอ้โหน้องเก่งจังเลยรู้ได้ไงเนี่ยโหยสุดยอด ครับตรงนั้นกำลังออกดอกลูกอย่าโดนนะ
ที่นอนให้มัน
ให้มันสุกก่อนใช่ไหมครับ
ที่นอนให้มันสุกก่อน
อ่าโอเคให้สุกก่อนโอเค bye bye ก่อนจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับรอรอสวัสดีครับเอลสวัสดีครับรอรอก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพรทุกท่านก่อนพูดก่อนพระเจ้าอวยพรครับ
เจ้าอดทนครับ
อาเมนขอบคุณครับ สวัสดีครับ bye bye
บ๊ายบาย
โอเคดีๆไปหาคุณแบบปี้เลยสวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโออะ
อุ้ยเจ็บตูดลุกขึ้น <laughs> หลานชายหลานชายกำลังจะเก็บแตงโมค่ะนี่ค่ะคุณมามิเอลเอลมองกล้องไปบอกมามิสิ บอกมามิก่อนน้องจะเก็บแตงโมแล้วครับ
น้องจะเก็บแตงโมแล้วครับ
บอกมามิสิมามิครับพรุ่งนี้เจอกันพูดสิ ดึงเลยลูกดึงเก็บแตงโมเลยเก็บเลยสิ เก็บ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 
จริงเหรอ
ครับดึงออกมาเลยคุณยายให้ดึงไง อ๋อไม่ได้เดี๋ยวคุณยายเก็บเองมามามาเออหลุดแล้วนั่นไง หลุดแล้วนั่นไงมาเอาไหมคุณยาย ส่งไหมคุณยายถือ โอ้โห น้องได้แตงโมหนึ่งลูกไหนดูสิแตงโมกับหน้าโนเอลสิอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้าอ่ะอ่ะมองเย่ จุ๊บจุ๊บก่อนไหนรูปหัวใจรูปหัวใจ ไหน mini heart mini heart mini heart เย่เก่งมาก
เย้
โอเคนี่ค่ะแตงโม ยัดเยอะแล้วตกแตกตกแตกเดี๋ยวคุณยายถือเอง